หนึ่งบาท หลังวัดพระแก้ว ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีราคา สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แบบไหนมาชมกันได้เลยนะครับครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วกับช่องเหรียญกษัตริย์ไทยคอยไทย Official นะครับผม วันนี้นะครับผมได้ข้อมูลมานะครับ เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับมีการปรับราคาของนักสะสมที่ตามหากันนะครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับ ได้ข้อมูลมานะครับผม ตอนนี้ปรับราคานะครับขึ้นตั้งแต่จาก หนึ่งพัน นะครับตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับตอนนี้ขึ้นเป็น สองพัน นะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับแบบพอไปวัดไปวาได้นะครับแบบ ขอบไม่เยินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ประเมินราคาให้ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับแล้วก็จนไปถึง หนึ่งหมื่น บาทที่เป็นแบบสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้นะครับหรือ ยู เอ็น ซี ครับ มาดูกันนะครับว่า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลังวัดพระแก้วแบบนี้นะครับ แบบไหนนะครับที่มีราคานะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีนี้นะครับจะผลิตออกมา อยู่กันหลายร้อยล้านเหรียญนะครับแต่ละแต่ละรุ่นนะครับจะมีบล็อกแต่ละรุ่นครับ มีบล็อก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า นะครับจะสังเกตได้นะครับตรง ตรงนกวายุพักนะครับตรงข้างล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผม สังเกตนะครับสังเกตอยู่ตรงนี้นะครับ ครับตรงนกวายุพักนะครับตรงนี้นะครับถ้าใช้ใช้กล้องส่องดูก็จะเห็นนะครับว่าโค้ดแต่ละปีนะครับ จะออกมาเป็นโค้ดปีไหนปีไหนนะครับแต่ว่าพศนี้ก็จะคือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับแต่โค้ดที่หายากที่สุดคือยี่สิบห้านะครับใครมีนะครับส่องดูนะครับถ้าเป็นโค้ดยี่สิบห้าเป็นแบบเหรียญปกตินะครับไม่ใช่เหรียญพิเศษที่ตามหาเนี่ย ก็รับนะครับขอแบบสวยๆแบบสภาพไม่ผ่านการใช้แบบนี้นะครับอันนี้สภาพไม่ผ่านการใช้นะครับแต่เป็นเหรียญเก่าเก็บนะครับยังมีน้ำคาบน้ำทองจับอยู่นะครับ
Wow.
เหรียญนี้นะครับยังมีน้ำเงินน้ำทองจับนะครับ ก็ราคาประเมินให้นะครับก็ขั้นต่ำนะครับผมสภาพที่สวยๆอย่างนี้ก็ให้ยี่สิบบาทนะครับ นี่นะครับ ขอโค้ดยี่สิบห้านะครับผมถ้าเป็นโค้ดยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็จะมีราคาที่ เกินกว่าหน้าเหรียญไม่กี่บาทนะครับไม่เกิน ห้าสิบบาทนะครับ ก็ส่วนที่ตามหากันนะครับมาดูครับผมเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับเป็นวัดพระแก้วแบบนี้นะครับส่วนด้านหน้านะครับจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเองนะครับก็จะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า อันนี้นะครับเป็น บล็อกพระเศียรใหญ่นะครับคือพระปกติ นะครับเป็นบล็อกพระปกตินะครับที่ ตามหากันได้ง่ายนะครับโปรดสังเกตนะครับก็คือ นี่นะครับเป็นบล็อกปกติน่าจะกลมๆนะครับน่าจะออกกลมๆนะครับพระพักตร์นะครับแล้วก็ อันนี้คือตรงนี้ก็จะใหญ่คอก็จะหนาๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเหรียญ ที่มีราคานะครับ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับย้ำนะครับพระเศียรเล็กที่ตามหากันนะครับก็คือพระเศียรเล็กไม่ใช่แบบนี้นะครับแบบนี้นี่คือปกตินะครับพระเศียรเล็กเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับแล้วก็โปรดสังเกตดูว่าในมือท่านมีแบบพระเศียรเล็กแบบที่ผมขึ้นรูปให้แบบนี้ไหมนะครับผมถ้ามีนะครับก็ สามารถติดต่อเข้ามานะครับได้ทุกช่องทางเลยนะครับที่ผม ทิ้ง ลิงก์ไว้ให้นะครับแอดไลน์นะครับไลน์แอดได้นะครับผมส่วนเบอร์โทรบางทีโทรมาผมก็ไม่ได้รับนะครับเพราะผมก็มีงานประจำอยู่นะครับก็อาจจะยุ่งนิดนึงก็ส่งไลน์ส่งอะไรทิ้งไว้บางทีก็ตอบช้าบ้างนะครับเพราะว่ามีลูกค้ามีพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ทักเข้ามาส่งรูปส่งอะไรมาให้ดูนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบปกตินะครับยังไม่ใช่เป็นที่ตามหาเดี๋ยวผมขอแจ้งไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับว่าบางทีถ้าอ่านแล้วแต่ไม่ได้ตอบก็คือเป็นเหรียญที่ทางร้านยังไม่ได้ตามหานะครับผมก็ยังเป็นเหรียญปกตินะครับ หรือถ้าผมมีเวลาตอบก็จะอธิบายให้ฟังนะครับก็ขออภัยพี่ๆเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับว่าบางทีเอ้ยมันอ่านแล้วแต่ทำไมมันไม่ตอบมันรับจริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยครับ ก็รับจริงครับถ้ามีเหรียญที่ตามหานะครับผมยินดีประเมินราคาให้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับราคาแต่ละ แต่ละเหรียญเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ตามสภาพนะครับผมถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้แบบนี้เลยนะครับเป็นพระ เศียรเล็กนะครับพระเศียรเล็ก นะ เป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับผมก็ ยินดีประเมินขั้นต่ำนะครับแค่ท่านมีอยู่ในมือเนี่ย ก็คือพระเศียรเล็กแบบนี้ผมให้เลยนะครับ สองพัน บาท ติดต่อเข้ามาได้นะครับถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้ก็ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตามสภาพนะครับผม ก็คลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ก็มาแจ้ง ข้อมูลให้ทราบนะครับว่าตอนนี้ก็เหรียญนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับมีการเล่นหากันสูงขึ้นนะครับเพราะมันเริ่มหายากแล้วนะครับบางท่านมีแต่ก็ยังอาจจะไม่เอาออกมานะครับรอราคาสูงกว่านี้นะครับหรือบางท่านยังไม่มีก็โปรดสังเกตก่อนนะครับว่าเหรียญที่มือท่านนะครับ เป็นเหรียญที่มีราคาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ วัดพระแก้วปกตินะครับแล้วก็เป็นเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นโค้ดยี่สิบห้าก็สามารถ ถ่ายรูปนะครับส่งมาได้นะครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับผมจะพยายามแจ้งในแชทตลอดนะครับว่าการส่งรูปส่งวิดีโอเนี่ยถ้าตกลงซื้อขายกันแล้วเนี่ยก็จะมีการ ให้ ลูกค้านะครับถ่ายรูปถ่ายอะไรมาเพื่อป้องกันมิจฉาชีพเนาะบางทีก็เป็นรับมาแล้วบางทีก็ นะครับผมเนาะก็โอเคครับคลิปนี้ อี พี นี้ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับจะได้มี ข้อมูลใหม่ๆนะครับผมมีข้อมูลใหม่ๆมาแจ้งให้ทราบก็จะได้รู้นะครับ ก็คลิปนี้ อี พี นี้ ขอขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับจากช่องเหรียญกษาปณ์ไทยคอยไทย Official นะครับผม วันนี้กระผม จากช่องเล็กๆครับไอ้หนุ่มเมืองเหนือหน้ามน คนพะเยานะครับ คนพะเยานะครับผมมีตัวตนไม่ใช่คน ไม่ใช่คุณขมงขแมอะไรนะครับผมนะครับก็ขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ